นี่ต่างคนต่างก็ มีเจตนาศรัทธา ที่จะเข้ามาฝึกตน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อชำระกิเลสให้เบาบาง ออกไปจากกายวาจาใจของตน การเข้ามาวัดก็ต้องมุ่งอย่างนี้ มันจึงถูกตามจุดมุ่งหมาย ถ้าไปมุ่งอย่างอื่นแล้วไม่ถูก <coughs> ก็เป็นอันว่าพวกเราที่มาร่วมกันอยู่ ในที่นี้ ก็คงมีตั้งเจตนาอย่างนี้กันทุกคน เมื่อเรามีความมุ่งอย่างนี้แล้วก็ขอให้พากัน สำรวมกายวาจาใจของตนให้มันดี มีสติสัมปชัญญะ คอยระมัดระวังอาการกายวาจาใจ อย่าให้มันพลิกแพลงไปทางที่ไม่ดี เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ กำกับอยู่นี่ มันก็จะไม่ค่อยพลิกแพลงไปในทางที่ไม่ดีไม่งามหรอก การที่ความประพฤติของคนเรามันจะ หมุนไปทางไม่ดีก็เพราะมันขาดสติ ความระลึกได้ ก่อนทำก่อนพูด อะไรนั่นนะ ระลึกไม่ได้ ระลึกการกระทำคำที่พูดของตนล่วงหน้าไม่ได้ว่ามันถูกหรือมันผิดควรหรือไม่ควร บางทีมันก็เลยผิดพลาดไป เพราะว่ามันขาดสติคุ้มครองแล้วจิตนี้มันย่อม แปรไปทางไม่ดีนั่นนะมากกว่าทางดี ดังนั้นแหละควรพากันมีสติ สัมปชัญญะควบคุมจิตของตนให้ได้ เมื่อควบคุมจิตนี้ได้แล้วก็ควบคุมกายวาจาได้เลย เพราะว่ากายวาจานี่มันก็อยู่ในความคุ้มครองของจิตนี้เอง สุดแล้วแต่จิต มีความมุ่งหมายให้ทำอย่างไรพูดอย่างไรมันก็ทำก็พูดไปตาม เจตนาของจิตนั่นเอง <coughs> ทีนี้ถ้าหากว่าจิตมัน ยึดเอากิเลสอันใดไว้ ในใจนั้น อย่างหนาแน่นนี่มันก็มักจะแสดงออก ตามลักษณะของกิเลสอย่างนั้นแหละ ลองสังเกตดู เป็นอย่างนั้น นี่ถ้าหากว่าผู้ใด จิตของผู้ใดไม่ยึดเอากิเลส อันใดอันหนึ่งไว้ อย่างนี้นะ การแสดงออกทางกายวาจาใจนี่มันก็สม่ำเสมอไป ไม่แสดงอาการลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่แสดงออกซึ่งความยินดีความยินร้าย หมายความว่าอย่างนั้น ไอ้จิตใจที่มันถูกควบคุมอยู่ เสมอไปนั่นนะ <coughs> เรียกว่าพูดง่ายๆว่า ใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม นั่นเองแหละ <coughs> เมื่อใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมแล้ว การทำอะไรพูดอะไรออกไปมันก็เป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลไปทั้งนั้น ไม่ได้เป็นบาปเป็นโทษ นี่นะ แต่การที่เราเข้ามาอยู่ในวัดวาอารามนี่ ก็ขอให้มุ่งว่าเราจะมา ปรับปรุงจิตใจของเราให้เป็นกุศล คือว่าให้มันฉลาด คำว่ากุศลนี่แปลว่าความฉลาด หรือแปลว่าตัดก็ได้ แปลว่าตัด คือตัดความรักตัดความชัง ตัดความโกรธอะไรพวกนี้แหละ ออกจากจิตใจ นั่นน่ะ ท่านจึงจัดว่ากุศล นี่นะ ลำพังแต่บุญเฉยๆนี่นะ เพียงแต่ว่าตนได้ทำคุณงามความดีอะไรไปแล้วมานึกถึงความดีที่ตนทำ แล้วก็เกิดความปีติเบิกบานใจขึ้นมา อันอย่างนี้ท่านเรียกว่าบุญ <coughs> ยังไม่เรียกว่ากุศลก่อน ต่อเมื่อได้เอาชนะมารคือกิเลสภายในหัวใจ อย่างใดอย่างหนึ่งไปได้ ไม่ยอมให้กิเลสนั้นมันฉุดคล้าให้ไปทำความชั่ว ด้วยกายด้วยวาจา อย่างนี้แล้วก็จัดว่าเป็นกุศล นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นกุศลนี้ท่านยัง จัดเข้าไปในโลกุตระธรรมนั่น ที่ท่านเรียกว่าโลกุตระกุศล นั่นแหละ <coughs> ไม่ได้ให้ชื่อว่าโลกุตระบุญ ไม่มีในตำรา มีแต่โลกุตระกุศล เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะ วิมุตติคือหลุดพ้นจากกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งได้โดยเด็ดขาดนั้น ก็ต้องอาศัยความฉลาดของดวงจิตดวงนี้แหละ อบรมให้มันเกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา ให้มัน ฉลาดในกระบวนจิต สามารถ สอนตัวเองให้ละสิ่งที่ควรละได้ สอนตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำได้ สอนตัวเองให้รู้เท่า ในสิ่งที่ควรรู้เท่า เช่นทุกข์ในสังขารร่างกายอย่างนี้นะ เมื่อมันเกิดขึ้นแก่ร่างกายของผู้ใดแล้ว มันจะไปบังคับให้มันหายไปมันไม่ได้เลย นี่แหละ พระศาสดาทรงสอนให้ กำหนดพิจารณาให้รู้เท่า เรียกว่าสอนใจของตัวเองให้รู้เท่าทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกายนั้นตามเป็นจริง ถือว่า ทุกข์นั้นเป็นเรื่องของสังขาร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสังขาราปรมาดุขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นี่แหละ คำว่าสังขารนี่หมายถึงว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นมาในโลกนี้นะ สิ่งใดก็ตามเนี่ย จะมีวิญญาณครองก็ตามไม่มีวิญญาณครองก็ตาม เมื่อมันอุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นสังขาร คือ สิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น ด้วยเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้แหละเรียกว่าสังขารทั้งหลาย เมื่อมันถูกปรุงแต่งขึ้นแล้วอย่างนี้ ในเบื้องต้นนี่มันก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นจริงแหละ แต่ขั้นไปในท่ามกลางหรือในตอนปลาย แล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไปลงไป ในระหว่างที่มันกำลังแปรปรวนอยู่นี่นะนั่นเนี่ย ท่านเรียกว่ามันเป็นทุกข์คือมันทนอยู่ไม่ได้ ทนได้ยากทนลำบาก สิ่งที่มีวิญญาณครอง อันนี้ ยิ่งลำบากมากเพราะมันมีธรรมชาติรับรู้ ความเปลี่ยนแปลงของสังขารร่างกายต่างๆนี้ ส่วนต้นไม้ ใบหญ้าหินผา แผ่นดินอะไรหมดนี้นะมันไม่มีจิตวิญญาณครอง ถึงแม้ว่ามันจะวิบัติผันแปรมันจะถูก คนตัดคนฟันยังไงยังไงมันก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่ได้แสดงอาการทุรนทุรายอะไรเลย เพราะมันไม่มีจิตที่จะมารับรู้ การกระทำนั้น แต่ว่า มันหักมีทุกขลักษณะอยู่ในตัวของมันเอง ลักษณะแห่งทุกข์ก็คือว่ามันทนอยู่ไม่ได้นั่นเองแหละ ต้นไม้ใบหญ้าดินหินอะไรก็ยังพังยังผุยังพังลงไป อันนั้นน่ะ ลักษณะแห่งความทุกข์ของสังขารที่ไม่มีใจครอง มันจะเป็นแต่เพียงอาการเฉยๆอันนั้นนะ แต่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานนี่ อันนี้มันไม่ใช่อาการมันเป็นทุกข์แท้ๆอันนี้นะ เพราะมันไม่มีมันมีจิตวิญญาณรับรู้ ความแปรปรวนของร่างกายนี้ ดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้เจริญสมถะวิปัสสนา คือฝึกจิตนี้ให้มันเกิดความรู้ความฉลาดขึ้น เมื่อมันรู้มันฉลาดแล้วมันจะได้รู้เท่าความแปรปรวนของ สังขาร ดังกล่าวมานี้ แล้วพร้อมกับเบื่อหน่าย เพราะเมื่อมองเห็นสิ่งใดสิ่งใดก็มีแต่ความแปรปรวนไป ไม่มีคงที่ ขยับเข้ามาใกล้ๆได้แก่อัตภาพร่างกายอันนี้นะ ลองมองดูสิแต่ละวันแต่ละคืนน่ะ กำหนดใจให้แน่วแน่เราสังเกตดู นี่แหละมันเปลี่ยนแปลงแปรผันไปอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป ไม่มีอะไรที่จะคงที่อยู่ได้เลย เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็เบื่อหน่าย มันเป็นอย่างนั้น แต่พิจารณาเอาจนมันเบื่อหน่ายนะ ถ้าหากว่าพิจารณาไม่ถึงความเบื่อหน่ายแล้วยังไม่ได้ผล เรื่องนี้นะ เพียงแต่ว่าพิจารณาเห็นไปเรื่อยๆเปื่อยๆไปอย่างนั้น ไม่ได้เกิดความสังเวชสลดใจแล้วเบื่อหน่ายเลยอย่างนี้ จิตใจมันก็ไม่กระตือรือร้นที่จะหาทางพ้นไป ต่อเมื่อพิจารณาลงไปจนว่า มันเกิดความสังเวชสลดใจและเบื่อหน่าย สลดใจอะไรสลดใจว่าตนนั่นน่ะ หมายถึงดวงจิตนี่แหละ ได้มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง นี่นะมาอาศัยอยู่ในร่างกายอันไม่เที่ยงนี้นะ แล้วทำไมตนถึงมาอาศัยอยู่ในนี้ ไม่รู้หรือว่าของไม่เที่ยงนะ ไม่รู้แล้วแต่ชาติก่อนนั้นก็ไม่รู้ มันยังสำคัญว่าตัวตนของตนอยู่นี่ เพราะเหตุนั้นมันจึงยึดถือเอาไว้ เมื่อมันยึดถือเอาไว้มันก็เป็นตัวกรรมนำจิตวิญญาณมาเกิดในชาตินี้ขึ้นมาอีก นี่นะ ก็เพราะมันไม่รู้ความจริงของร่างกายนี้ตามเป็นจริงนั่นเองเนี่ย มันจึงไม่เบื่อหน่าย เมื่อมันไม่เบื่อหน่ายแล้วมันก็ยึดถือเอาไว้จิตใจนี้นะ มันก็สำคัญว่าเป็นของเราอย่างนี้นะ ท่านผู้หลุดพ้นไปได้ ท่านไม่มาเกิดในขันธ์ห้านี้อีกนั้น ก็เพราะว่าท่านอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว ท่านใช้ปัญญานี้สอนจิตเสมอเสมอไป สอนจิตนี้ให้มันติดต่อกันไปเรื่อยๆสอนให้มันเห็นแจ้งความจริงของสังขารร่างกายอันนี้อยู่อย่างนั้น ให้มันเห็น อุปมาเหมือนอย่าง กระจกส่องเงาหน้านี่นะเมื่อขัดให้มันสะอาดดีๆแล้วอย่างนี้เราไปยืนอยู่ตรงกระจกอันนั้น มันจะมองเห็นหน้าเห็นตาเห็นอวัยวะ น้อยใหญ่ของตัวเองได้ชัดเจนเลย เป็นอย่างนั้นแหละ เว้นเสียแต่ว่าไปปล่อยให้กระจกนั่นมันถูกเขม่ามาจับเอาเกอะกังไปแล้ว เส้นนี้มันก็มัวหมอง จะไปมองดูหน้าของตัวเองไม่ถนัดเลย เพราะว่ากระจกนั้นมันเศร้าหมองไป เพราะมันมีธุลีละอองมาจับเกอะกังเข้าไป อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ย จิตใจของคนเราเนี่ยถ้าปล่อยให้กิเลสอวิชชาตัณหา มันหุ้มห่อมากๆเข้าแล้วมันก็มืดแปดด้านเลย ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์เลย แล้วไม่เบื่อหน่าย ไม่เบื่อในทุกข์ ไม่เบื่อในทุกข์ก็คือไม่เบื่อในขันธ์ห้านี่เองแหละ ไม่ใช่อย่างอื่นขันธ์ห้านี่แหละเป็นก้อนทุกข์นะ เพราะฉะนั้นจึงว่าเมื่อไม่เบื่อ ในทุกข์ก็ชื่อว่าไม่เบื่อในขันธ์ห้า ไม่เบื่อในขันธ์ห้าก็ชื่อว่าไม่เบื่อในทุกข์อันเดียวกัน ถ้าเบื่อในทุกข์ก็ชื่อว่าเบื่อในขันธ์ห้าแหละ ถ้าปล่อยวางขันธ์ห้าได้ก็ชื่อว่าปล่อยวางทุกข์ได้ ชื่อว่ารู้เท่าทุกข์ได้ เพราะอันเดียวกัน เป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเรานี่นะให้พึ่งพากันพิจารณา อย่าไปนอนหลับทับสิทธิ์อยู่ ในเมื่อทุกข์นะมันเป็นครูเป็นอาจารย์ คอย เตือนจิตดวงนี้นะให้คิดให้พิจารณาอยู่เสมอ เดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขา เจ็บหลังเจ็บเอว เดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็กระหายน้ำ เดี๋ยวก็หิวนอน อะไรหมู่นี้นะนี่แหละเรื่องของทุกข์มันเตือนจิตอยู่เสมอเสมอ แต่ว่าจิตของคนเรานี่มันไม่ตื่นเรื่องมันนะ เพราะปล่อยให้โมหะครอบงำเอาเสียจนมืดมน เหมือนอย่างกระจกส่องเงาหน้า ไปปล่อยให้เขม่ามันจับเอาซะจนว่าเกิดกังไปหมด <coughs> มันก็เลยส่องเงาหน้าของตนไม่เห็นถนัด อันนี้เหมือนกันแหละเมื่อใจนี่มันมัวหมองด้วยอุปกิเลส ดังกล่าวมานั้นแล้ว มันก็มองตัวเองไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าความจริงของตัวเองเป็นอย่างไรอ่ะ ตัวเองมาอาศัยอยู่ กับสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ได้วินิจฉัยหรอกคนหลงคนเมาอ่ะ เป็นอย่างนั้น ไม่ได้วินิจฉัยตัวเองเลย แต่ละวันแต่ละเวลานั้นปล่อยแต่จิตให้ลอยไปตามกระแสของกิเลส น่าสงสารคนเฒ่าคนแก่ อยู่กับบ้านกับช่อง เมื่อลูกสาวลูกชายได้หลานมาได้ลูกมาแล้วก็เป็นหลานของยาย เป็นหลานของย่าของปู่ เป็นหลานของตา เอาแล้วปู่ย่าตายายรักหลานแล้ววันนี้ หลานมันสอเราะอย่างโน้นอย่างนี้ก็ ชอบใจจิตใจก็ไปจดจ่ออยู่แต่หลานนั่นแหละบัดนี้นะ ไม่ได้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆอะไรเลย ไม่ได้พิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลย นี่แหละน่าสงสารตรงนี้แหละ มาหลงอยู่ ในของสมมุติบัญญัติต่างๆในโลกนี้ สำหรับผู้ที่ได้ภาวนาสมาธิแล้ว ได้เจริญปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ ถึงแม้จะสมมุติว่าหลานของตนลูกของตนแต่มันก็ไม่หลง มันก็รู้ว่านี่เพียงแค่สมมุติเท่านั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง ถ้าพูดถึงเรื่องจริงแท้แล้วก็มีก็เรียกว่าสังขารดังที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ สังขารน่ะมันเกิดขึ้นนะด้วยเหตุปัจจัย คนที่เกิดมาในโลกนี้ก็เพราะอาศัยอวิชชาตัณหากรรม นั่นแหละนำมาตกแต่งให้เกิดเป็นคนขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ผู้หลงก็สำคัญว่าลูกเราหลานเรา เหลนเราอะไรหมู่นี้นะ ก็เลยผูกพันอยู่ในของหมู่นั้น ที่จริงแล้วไปผูกพันอยู่กับของไม่เที่ยง เช่นนี้แหละจะไม่ให้เป็นทุกข์อย่างไรแล้ว ดังนั้นคนแก่บางคนน่ะเข้าวัดก็ไม่ได้ห่วงแต่หลาน กลัวหลานจะลำบาก กลัวหลานจะไม่ได้อยู่ได้กินกลัวหลานจะไปตกเรือนตกซานอะไร สารพัดแหละ ห่วงหลาย เลยไม่มีโอกาสจะได้เข้าวัดฟังธรรม ไม่มีโอกาสที่ได้แสวงหาทางไปสวรรค์ทางไปพระนิพพานเลย อันนี้จึงว่าน่าทุเรศหลายนี่นะ <coughs> อันสำหรับพวกเราที่ได้ สละ บ้านเรือนมา ชุมนุมกันฝึกฝนอบรมกายวาจาใจของตนอย่างนี้ ได้ชื่อว่าพ้นจากข้อตำหนิดังกล่าวมานั้นได้เลยทีเดียว ไม่ได้ถูกตำหนิว่าห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงบ้านห่วงช่อง ก็นับว่าน่าชมน่าสรรเสริญ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ชาติก่อนโน่นมากพอสมควร บุญบารมีอันนั้นแหละมากระตุ้นเตือนใจ ให้เกิดความคิดนึกขึ้น มองเห็นความทุกข์ในชีวิตของตนได้ อาศัยบุญนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ ให้อย่าไปเข้าใจว่า อย่างอื่นมาดลใจของตนนะ บางคนเข้าใจว่าเทวดานั่นมาดลใจเพราะว่า <coughs> ไม่ใช่นะ โอ้ยเทวดาอะไรจะไปเที่ยวดลใจคนทั้งโลกอันนี้เทวดาก็เหนื่อยแย่ ไม่ไหวหรอก บุญกุศลของใครของมันนั่นนะสร้างเอามาแต่ก่อนนู่นนะ มันติดสอยห้อยตามมา มันมาปลุกจิตใจให้ตื่น มองดูตัวเองนี่ เกิดมาแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมไปทุกวันทุกเวลาไป เกิดขึ้นมาแล้วก็มาทำมาหาเลี้ยงรับประทาน แสนยากแสนลำบาก คนมากขึ้นเท่าไรการแสวงหาเลี้ยงชีพก็ยิ่งอัตคัดขาดแคลนยิ่งลำบาก คนมีบุญน้อย ยิ่งจนลงหาทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่ได้ มันไม่ทันกับคนที่เขามีบุญมากเขามีปัญญา เขาครอบงำไปหมดเลยอาชีพต่างๆคนจนคนบุญน้อยนี่ต้องได้ไปเป็นลูกจ้างเขา ต้องให้เขาบังคับบัญชาข่มขู่ ทรมานกายทรมานใจอยู่อย่างนั้นนะ นี่ลองคิดดู คนบุญน้อยนะนี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าไปอยากมีบุญน้อยคนเรานะ สร้างบุญให้มันมากๆมันจะได้อยู่เหนือความทุกข์เหล่านั้น ถ้ามันเกิดอีกมันก็จะเกิดดีมีอิสระเสรี บุญกุศลที่ตนได้ทำมามันจะมาอำนวยผลให้ ได้รับความสะดวกสบายในชีวิต นี่ผู้ที่ได้รับความสะดวกสบายในชีวิตนี้ ก็เพราะว่าบุญกุศลหนหลังนั่นแหละมันมาอุปถัมภ์บำรุง นี่ อันบุญกุศลที่เราทำในปัจจุบันนี้ มันก็ช่วยบำรุงจิตใจนี้ให้เบิกบานผ่องใส ช่วยบำรุงจิตใจนี้ให้มีสติปัญญา บุญกุศลที่เราทำในปัจจุบันนี้นะ แต่มันจะมาตกแต่งร่างกายอันนี้ให้ดีขึ้นกว่าเก่านะมันไม่ได้ ให้เข้าใจให้มันถูกต้องอย่างนี้ อันร่างกายนี้เป็นหน้าที่ของบุญเก่ามันก็ทำมา มันสร้างมา แล้วมันมาอุปถัมภ์บำรุงไว้ นี่ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะมาดัดแปลงตกแต่ง ร่างกายนี้ให้มันเป็นไปตามประสงค์ได้เลย มันทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่เราทำมาแต่ก่อนนู้นนะ เราต้องวางใจลงไปอย่างนี้ มาปรับปรุงจิตใจนี่ให้มันดีขึ้นนะ ส่วนร่างกายนั้นเราก็บำรุงมันตามฐานะ เท่าที่จะบำรุงมันได้ นั่นแหละ ส่วนจิตใจนี่เราสามารถบำรุงได้เต็มที่เลย จิตใจนี่นะมันไม่ใช่ ว่ามันจะวิบัติแปรปรวนไปเหมือนอย่างร่างกายนะ ถ้าหากว่าเราฝึกให้มันสงบ เราอบรมสติสัมปชัญญะควบคุมให้มันตั้งมั่นลงไปในกุศลคุณงามความดีแล้ว มันก็ตั้งมั่นได้อ่ะ ตั้งมั่นได้จริงๆข้อนี้นะผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นละจะรู้ด้วยตนเองเลย ผู้ใดไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอก นั่นแหละ ทีนี้เมื่อเราฝึกจิตนี้ให้มันตั้งมั่นลงไปอยู่ในกุศลคุณงามความดีได้ ตั้งมั่นอยู่ในปัญญาความรู้ความฉลาดแล้วอย่างนี้ แม้ร่างกายนี้มันจะวิบัติแปรปรวนไปอย่างไรจิตนี่มันก็ไม่แปรปรวนไปตามแล้วบัดนี้นะ มันมีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจแล้วนี้ มันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันมีบุญกุศลความดีที่ตนทำมานะ มีความบริสุทธิ์อันนั้นเป็นที่พึ่งอยู่ในใจแล้วบัดนี้ เมื่อมันมีที่พึ่งกันดีอย่างนี้แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวเลย อุปมาเหมือนอย่าง บุคคลผู้ที่ได้อาศัยอยู่ในป้อมในค่ายอันแน่นหนาแล้วอย่างนี้นะ แม้ข้าศึกจะยิงมาแต่ในสี่ทิศมันก็ไม่ตื่นเต้นไม่หวั่นไหวไม่หวาดกลัวเลยฮะ เพราะว่ามันอยู่ในป้อมอยู่ในค่ายอันหนาแน่น ลูกปืนก็ไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงเข้าไปได้ อย่างนี้แหละ ผู้ที่อาศัยอยู่ในป้อมในค่ายนั้นจึงไม่ตื่นตกใจฮะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลใดมาสร้างกุศลคุณงามความดี สร้างคุณพระศรีรัตนตรัยนี้ให้บังเกิดขึ้นในจิตของตนแล้ว จิตได้พึ่งพิงอาศัยบุญคุณเหล่านี้เป็นเครื่องอยู่แล้ว ก็ย่อมไม่หวั่นไหวต่อความวิบัติแปรปรวนของร่างกาย ไม่หวั่นไหวต่อภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นแก่อัตภาพร่างกายนี้ เพราะว่ามันเมื่อบุญกุศลบังเกิดขึ้นในใจแล้วนะ มันทำให้มีปัญญาอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ มันทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริง นี่อานุภาพแห่งบุญนะ ไม่ใช่อย่างอื่นให้เข้าใจ คนไม่มีบุญไม่มีปัญญาก็แล้วกันแหละ นั่นแหละคนมีปัญญาก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีปัญญา นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปเบื่อบุญนะ ให้พากันชอบใจในการสั่งสมบุญกุศล ผู้ที่จะมีปัญญาได้ต้องอาศัยการสดับตรับฟังเป็นพื้นเลย พอใจในการฟังที่คลานดูตำรับตำราแล้ว ไม่มีปัญญาคนเราอ่ะ ขี้คลานภาวนาทำใจให้สงบระงับอย่างนี้นะ อันนี้หมายถึงปัญญาที่ จะ ดำเนินไปสู่โลกุตตรธรรม ปัญญาที่เกิดจากสมาธินี่นะ แต่ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียน การสดับตรับฟังหมู่นี้ มันเป็นเหตุให้มองเห็นแนวทางปฏิบัติ ได้ นั่นนะเมื่อมันมองเห็นแนวทางปฏิบัติได้แล้วมันก็ลงมือทำนั่น ลงมือทำเช่นอย่างว่าการทำสมาธินี่ทำอย่างไร จิตจึงจะสงบเป็นสมาธิอย่างนี้นะ เมื่อได้ฟังเข้าไปบ่อยๆเขาก็รู้ว่า อ๋อต้องทำใจอย่างนี้อย่างนี้ ต้องกำจัดกิเลสอย่างนี้จิตถึงจะสงบลงได้ ถ้าหากว่ากำจัดกิเลส เหล่านี้ไม่ได้จิตก็สงบไม่ได้อย่างนี้ เมื่อมันรู้แนวทางอย่างนี้แล้วมัน ดังนั้นน่ะ ก็จงสอนใจของตนให้มันเบื่อมันหน่ายเห็นโทษ ของกิเลสตัณหานี่ เสมอเสมอไป ไม่ใช่อื่นไกลหรอกถ้าพูดไปหลายเรื่องมันก็ฟั่นเฟือหลาย พูดเอาตรงที่มันจะพอที่จะ ทำความเพียรประพฤติปฏิบัติไปให้ได้ ให้คล่องตัวไปได้นี่ก็คงจะ พอสมควรแก่ผู้ฟัง เพราะว่า กิเลสตัณหานี่ มันมีอยู่ในจิตใจของใครของมัน ใครจะไปหยิบยกออกให้ใครก็ไม่ได้ ตัวใครตัวเราต้องกำจัดออก กำจัดกิเลสนี้ออกไปเอง มันถึงได้ ดังนั้นแหละแม้ว่าเราจะแนะนำสั่งสอนกันอย่างวิจิตรพิสดารอย่างไรอย่างไรก็ตามนะ ถ้าผู้ฟังนั้นไม่ ลงมือปฏิบัติไม่ สำรวมตนไม่ทำความเพียรให้ติดต่อกันไปอย่างนี้ มันก็ไม่มีทางที่จะมาละกิเลสให้เบาบางออกไปจากจิตใจนี้ได้ นี่มันอยู่ตรงนี้นะให้เข้าใจกัน อยู่ที่ความเพียร เมื่อเรารู้จักแนวทางแล้ว เราต้องเพียรพยายาม ทำใจให้เป็นไปตามแนวทางที่ท่านแนะนำนั้น ไม่ท้อไม่ถอยแล้วจิตมันก็รวมลงได้สักวันหนึ่งล่ะ สงบลงได้ เท่าที่สังเกตมานี่คนส่วนมากนี่ทำใจให้สงบไม่ได้ ปัญญาจึงไม่เกิดจึงเอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้ นี่นะให้พึ่งพากันเข้าใจ ต้องพยายามทำจิตให้สงบให้ได้ ผู้ที่เพื่อนไปได้นั่น บางทีเพื่อนนั่งทำ จิตให้สงบลงอยู่ได้ตั้งหลายชั่วโมง บางทีก็เป็นวันเป็นคืนไปก็มีอย่างนี้นะ นั่นแหละมันถึง มีกำลังเข้มแข็งสามารถละกิเลส ขาดจากสันดานได้ ถ้าหากว่าใจไม่ตั้งมั่นอย่างนั้นนะมันไม่มีกำลังเรื่องมันใจนี่นะ มันอ่อนแอมันสู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ เอาทำใจของตนให้สงบให้มันหนักแน่นเข้าไป ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้